สวัสดีครับผมเป็กปอตทองควีครับเป็กกระเป๋าที่ใส่นี่เราซ้อมมากี่วันก็เดือนนิดๆครับก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายเป็กสมเด็จครับก็อยู่ที่จังหวัดเลยครับก็อยู่ที่เดิมเลยแล้วมีใครไปช่วยเป็นผู้ครับซ้อมตอนนี้ก็มีลูกช้างแล้วก็ปอตแล้วก็ที่ยอดแวะเข้าไปตอนนี้เราอายุยี่สิบเอ็ดครับสูงเท่าไหร่ครับร้อยหกสิบห้าน้ำหนักปล่อยๆตอนนี้ห้าสิบหกมวยสไตล์อะไรครับมวยเข่า อันนี้เลยต้องมาเจอเพนนอนเบดนเคยต่อยกับน้องไหมไม่ไม่ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยเขายังก็ศึกษาเขาเมื่อตายหน่วยเข่าเหมือนกันเนี่ยเข่าฟิตเมือนกันจ้ะจะมีตัวใหญ่เนาะแล้วเบาของเกมเบงแข่งยงดีก็ค่อยเดินเบียดไปเรื่อยตามตัวตายเรานะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้นกู้ดีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่ช่องเกตครับวันนั้นต่อยกับใครยาบินชี้อะไปอ่องกันนะอ่าโดนเตะนะครับวันนั้นเวทเท่าไหร่ร้อยจุด สี่ครึ่งครับวันนี้ไต่ร้อยร้อยสิบสามร้อยสิบสามมีเวทเรือไม่ร้อยสิบสามนี่ครับวัววันนั้นใหญ่ไปเหรอใหญ่ครับวันนั้นเจอตัวใหญ่ก็เลยใหญ่น้ําหนักใหญ่ด้วยเนาะตอนนี้ร้อยสิบสามและขาเขินนี่วันนี้ไม่มีปัญหาครับดีเรียบร้อยนะวันนี้คือเพ่อไปแจ้งเกิดด้วยครับอย่างวันนี้ร้อยร้สิบสามนี่สอบหนักยังสอบแล้วครับเป็นไงบ้างขาดจุดสอบขาดมาสบายเนาะร่างกายตัวนี้สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พอไปแจ้งเกิดเอาชนะนะคุ้มมากกี่กิโล ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้คนจะมาชคแงขับรล้วหน่อยใบมวยยชังหว้เจ้าช่วยฝากเชียร์และยินดีด้วยนะครับวันนี้ผมพร้อมแจ้งขอโชคดีครับโอณค